คำเตือน เด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรเป็นเรื่องผู้ใหญ่และเพื่อนๆเข้ามานั่งดูด้วยเพื่อความสนุกและความบันเทิงไป
สวัสดีครับผมบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ํา
สวัสดีครับผมผมพี่เสือมาแล้วครับ
ครับ อืมปลาหมึกครับปลาหมึก ว้าว อือหือ ผมวันนี้นะครับพี่เสือเนี่ยอย่างอย่างนี้เขาบอกว่าด้านหลังของเราก็คือรถพี่เสือคันใหม่ของเรานะฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนเอารูปเก่ามาก่อนนะก่อนที่จะไปชมคันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกับรถพี่เสืออีกทีนะครับเพราะว่าทำไมวันนี้ถึงมาทำสีนี้นะสีเก่าใครจำได้อ่ะไปดูกันปึ๊บ
Hey บอยสติ๊กเกอร์ เอ้บอยสติ๊กเกอร์แรปแบบมีสไตล์ in my life sticker บอยสติ๊กเกอร์ เอ้บอยสติ๊กเกอร์แรปแบบมีสไตล์ in my life
เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับรถพี่เสือคันใหม่ล่าสุดนะฮะพี่เสือเดินมานี่ยังเออเลยให้พี่
จำไม่ได้เลยครับ
รถผมใช่ไหมเนี่ย
<laughs> จำแทบไม่ได้
นะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกับรถพี่เสือกันหน่อยแล้วก็ต้องบอกว่าพี่เสือแต่งรถมาเพิ่มเยอะมากจากรอบที่แล้วนี่คือแบบเนียนกริบเลยเพราะว่าเพิ่งออกจากโชว์รูมมาก็ยังไม่ได้แต่งนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็แต่งสติกเกอร์ไปก่อนเป็นสีขาวคือลูกค้านี่คอมเมนต์มานะตีผมคอมเมนต์ว่าพี่แล้วทำไมพี่เสือเขาไม่ใส่สีขาวมาล่ะคือจะมารับสีขาวทำไมผมได้แบบเออมันมีความสุขอะคือแบบขี้เกียจรอรถอะเนาะ
ใช่ใช่
เพราะเราถูกใจคันนี้แต่แบบเรื่องการ wrap สติ๊กเกอร์เนี่ยก็ช่วยคุณได้จริงๆเออ
คือคืออย่างนี้พี่ต่อให้เป็นสีขาวของรถมันก็ไม่เหมือนสีขาวที่ผมทำไปไง
อ่ะ อ๋อ
มันมันคนละแบบคนละแบบ
สีพิเศษสีพิเศษครับเขาขาวมุกออกเหลืองไงถาผู้ชมได้ดูก็ไปดูคลิปพี่เสืออีกทีแล้วกันย้อนขึ้นไปดูของพี่บอยก็ได้นะฮะส่วนวันนี้เนี่ยต้องบอกกับพี่เสือก่อนทำไมถึงเลือกสีนี้
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค้รับ ผมอยากเปลี่ยนดุดุบ้างพี่คือไอ้สีแรกอ่ะ
เออ เออ
มันดูแบบเรียบหรูแบบดูแบบหวานๆน่ะ
อ่ะ มันเรียบหรูเกินเออเออ
อ่ามันมันหวานๆนะครับ
นี่ผมพยายามอ่ะพี่เสือนั่งเดี๋ยวนั่งนั่งรถดีกว่าพี่ผมผมผมเมื่อยคอ
ครับ โอเคพี่
เออให้คุยรู้เรื่องหน่อย โอเคพี่เสือนั่งผมยืนผมยืนแล้วนะพี่เสือนั่งแล้วผมไอ้เหี้ยผมเมื่อยคอโอเคพี่เสือต้องบอกว่าอ๋อ
ครับพี่โอเคครับครับพี่
influence ของพี่เสือเนี่ยคือแบบอยากเปลี่ยนลุคไปเลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าสีขาวเนี่ยมันดูแบบมันดูเรียบร้อยเกินแล้วก็คราวนี้มาแบบโคตรโหดเลยนะแล้วดุมากแถมเปลี่ยนล้อด้วยนะนี่เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งตัวนี้เนี่ยพี่เสือตั้งแต่เอารถไปเนี่ยแต่งเพิ่มมีอะไรบ้างพี่
ใช่ ก็ถ้าใส่เพิ่มก็จะมี
อย่างแรกอ่ะ มีกระจังหน้า
ลิ้นลิ้นหน้าครับลิ้นหน้าด้วยครับแล้วก็กระจังครับ
อ๋อลิ้นหน้าลิ้นหน้า กระจังหน้าด้วยโอ้โห
แล้วก็เป็นสเกิร์ตข้างแล้วก็มีดิฟหลัง
นะฮะ อ่าก็จะมีพวกล้อแม็กของนิสตัวนี้มีกี่เอ่อกี่นิ้วครับพี่
ใช่ใช่ครับ ตัวนี้สิบเก้าครับ
สิบเก้านะโอ้โหดูใหญ่มากนะคุณผู้ชมแล้วก็เกินรอบคันนะฮะมีตูดเป็ดด้วยแล้วก็เขาเรียกว่า
ใช่ครับ
diffuser อ่าเป็นเป็นปีกหลังแล้วก็
สปอยเลอร์
สปอยเลอร์เออโอ้โหกว่าจะพูดได้แล้วก็มีกระจกข้างมองมุมเนี่ยฮะเป็น Kevlar คาร์บอน
ครับ ครับ
อ่าที่เห็นมาโอ้โหแทบแต่งเยอะมากเลยนะรอบนี้มาแบบเต็มเลยนะว่าแล้วทำไมถึงเลือกสีนี้เพราะว่าต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยสีนี้มีร้อยคันในโลกนะฮะผู้ชมเพราะว่าเป็นสีรุ่น limited ของ Benz เอ เอ็ม จี ของเขานะฮะซึ่งสีนี้เนี่ยบอกได้เลยถ้าจอดกันนะสีเหมือนกันมากพี่แต่พี่ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
เออเพราะว่ารถเบนซ์เนี่ยเขาจะผลิตรุ่น limited เป็นสีเทาด้านมาแค่ร้อยคันทั่วโลกเลยคันหนึ่งในนั้นก็มีรถพี่เสือด้วยแล้วก็กลายเป็นที่นิยม เป็นที่นิยมด้วยของของตลาดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสีเนี้ยกำลังนิยมมากคือมันนิยมมามาประมาณหลายปีแล้วแหละตั้งแต่ผมติดมาก็ประมาณสี่ห้าปีแล้วแต่เพิ่งตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยทำให้ดูดูดูสวยกว่าเดิม
ครับ อืม
มันจะมีสีเทาเข้มเทากลางเทาอ่อนเทาเฉดเหลืองเฉดโอ้โหแบบเทาเยอะมากแต่โดยรวมแล้วอะเทาตัวเนี้ยสวยที่สุดนะฮะตั้งแต่ทำมาต้องบอกบอกเลยว่าสวยมากมานะฮะแล้วก็
ครับ ยอดสวยจริงพี่ รอรอเลย
มาคราวนี้เนี่ยพี่เสือเนี่ยเปลี่ยนเมียยังเนี่ย
ยังไม่มีเมียพี่
เอาจริงเหรอ
จริง
เอาปีนี้สติ๊กเกอร์เปลี่ยนไปแล้วปีปีนี่สิบปีกว่า
พยายามหาอยู่ครับพี่พี่ต้องหาให้ผมแล้ว
อ๋อยังไม่เปลี่ยนโอเคโอเคก็คือยังไม่มีนะแต่ว่าที่ต้องบอกแล้วเพราะพี่เสือแกเปลี่ยนปีกว่าเองถูกใจไหมพี่รอบที่แล้วก็ถูกใจนะ
ต้องหาให้ผมแล้ว ถูกใจมากถูกใจทุกรอบครับ
เออแล้วก็กลับมาถูกใจเองนี่นะบอกผู้ชมนะว่าที่สำคัญนะคนบางคนก็บอกพี่บอยแม่งยูทูบเบอร์มากันเยอะนะจริงๆเนี่ยจะบอกให้นะยูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็จะไปบอกต่อ
ใช่
แบบเวลาผลงานดีเฮ้ยร้านนี้สิพี่บอยเขาดูแลเองแล้วก็ราคาเนี่ยคุยกันคุยกันได้ต่อรองกันได้ไม่แพงอย่างที่คิดนะเราอย่าไปกลัวด้วยว่าเออแม่งต้องขายคนดังอะไรเงี้ยคือมันเขาเรียกว่าเป็นการตลาดด้วยเนาะแล้วก็ลูกค้าที่มาจาก
ใช่ครับ
YouTube เนี่ยค่อนข้างจะแบบคือไม่ได้มากันบ่อยๆเออเออยังไง
คือคืออย่างนี้พี่ คือเราทำ YouTube
อ่า
เราก็อยากให้รถที่เราจะถ่ายคลิปอ่ะมันสวยมันดีไงพี่
อ่า อ่าอ่าให้คนจดจำด้วย
ใช่เราก็ต้องเลือกมาหาดีใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอ อ ทำทำที่พี่บอย อย่างนี้ดีกว่าพี่พี่เสือเนี่ยได้อ่ามารู้จักร้านพี่บอยได้ยังไงจำได้ไหมมาจากใครมาจากใคร
เอาเอาจริงๆเลย ยูได
อ๋ออยู่ได้อยู่ได้แนะนำมานะ
<laughs> ดูคลิปยูไดดูดูคลิปดูคลิปคืองานแบบผ่านแบบดีเกินคาดมากนะครับผมก็
เออเออเออ เออเออ
ให้แสนหนึ่งแล้วกันเอาเป็นให้สองเท่านะพี่
ได้ครับ
โอเคพี่
โอ้โห ที่สองแสนเลยนะเนี่ย
เยอะเกินนะครับน้องๆดูฮะ
พี่บอยใช้ไม่เป็นเลยดิ ดูคลิปด้วยนะฮะแต่จริงๆก็ผมรู้จักพี่เสือเอาตรงก็รู้จักพี่เสือในวงการ
เออใช่ครับ
YouTube นะก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็กลายเป็นสายน่ารักอะแล้วก็เป็นคนหวานๆแบบทำคลิปมาน่าสนุกมากเลยนะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้พี่เสือก็เมื่อปีที่แล้วพี่เสือรถมาทำรู้สึกดีมากเพราะว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยพอมีรถนะพี่ๆผมถ้าผมมีรถนะผมต้องมาแต่งร้านพี่บอยเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากปีที่แล้วก็ทำไปสีขาวปีนี้ก็มาทำสีเทา
ครับ ครับคุณครับ ใช่
นะโอเค
ไอ้สีขาวผมถามพี่ตั้งแต่ผมยังไม่ซื้อรถอ่ะ
เออหาแบบว่าแบบเข้าใจนะเพราะว่าคนที่กำลังมีรถมันก็อยากอยากได้ reference เพื่อเราคิดอะนี่เราก็ถามเป็นจนแบบเราสนิทกันนะจริงๆแรกๆก็เขินๆนะเพราะว่าเขาดังมากนะครับตอนนั้นอยู่ประมาณสองล้าน
ใช่ ใช่ครับ
sub อะสองล้านห้า
สองล้านกว่าครับใช่
สองล้านกว่าตอนนี้กี่ sub แล้วพี่
สามสามล้านกว่า
โอ้จะสี่ล้านแล้วครับเก็บฉลองนะฮะเก็บฉลอง sub
อีกอีกครับสามล้านนิดนิดเองพี่
แล้วเลยโอ้โหฉลองสี่ล้าน sub นะ ฉลองรถกันด้วยแล้วทำสีกันใหม่นะฮะโอเคก็ประมาณนี้ยังไงฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้พี่บอยแล้วก็พี่เสือด้วยนะครับ
ครับ
Yo. Hey, บอยสติ๊กเกอร์ เอ้ย บอยสติ๊กเกอร์แรปแบบมีสไตล์ in my life sticker บอยสติ๊กเกอร์